เลขเด่นดาวดี สิบสอง ราศีครับ ประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการเข้ากลุ่มแนวทางตัวเลขของหมอแมนนะครับ วันนี้ท่านสามารถเข้ากลุ่มได้ฟรีนะครับ โดยที่แอดไลน์มาที่ไลน์นี้แล้วก็แจ้งว่าขอเข้ากลุ่มฟรี เดี๋ยวหมอแมนจะส่งลิงก์ให้ท่านสมัครเข้ากลุ่มนะครับ และสำหรับใครที่อาจจะไม่สะดวกในการสมัครโน่นนี่นั่นนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเข้ากลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งได้ครับ ชื่อว่ากลุ่มเฮฮาภาษาหวย กลุ่มนี้จะมีค่าใช้จ่าย ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทครับ โอนตาม คิว อาร์ Code นี้แล้วแอดไลน์มา ส่งสลิปมาให้หมอแมนนะครับ แล้วหมอแมนจะส่งคำเชิญเข้ากลุ่มให้นะครับ และไม่ว่าท่านจะเข้ากลุ่มไหนก็จะได้รับสิทธิประโยชน์แบบเดียวกันทุกประการเลยครับ แล้วพบกันในกลุ่มนะครับ สวัสดีครับ อยู่ผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ พบกันเช่นเคยกับเลขเด่นดาวดี สิบสอง ราศีนะครับ วันนี้ประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ เป็นอะไรกันบ้างนะครับ ในรอบที่แล้วครับ เลขเด่นดาวดี สิบสอง ราศีนะครับ เข้าไปหนึ่งราศีก็คือ ราศีตุล ราศีตุลหรือลัคนาตุลเนี่ยนะครับ หมอแมนให้ไป หนึ่งหกสาม นะ หนึ่งหกสาม นะครับ ก็ตัดเล่นนะครับ จะเข้า สามหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นคิวของชาวลัคนาราศีตุลนะตุลเนี่ยครับแล้วก็ไม่ได้จัดอันดับไว้นะฮะแต่เลขมาเห็นไหมนะครับ ก็ตามปกติอยู่แล้วนะ อย่างที่เคยบอกกันไป ไม่ว่า ท่านจะถูกจัดอันดับเอาไว้หรือไม่ได้ถูกจัดอันดับไว้ก็ตามนะครับ ก็ซื้อเลขตัวเองติดไว้นะสักหน่อยนะครับ บางทีเห็นไหม ท่านไม่ได้ซื้อ ท่านไม่ถูกจัดอันดับเอาไว้ นะ แล้วคราวนี้บางคนถอดใจอ่าถอดใจว่า เอ๊ะ หมอแมนไม่ได้จัดอันดับเอาไว้งั้นเราไม่ซื้อดีกว่าตัวเลขอะไร โอ้ ถ้าราศีตุลถ้าคิดอย่างนี้ก็ อดเลยเห็นไหมอ่านะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าท่านถูกจัดอันดับหรือไม่ถูกจัดอันดับเอาไว้นะครับหมอแมนแนะนำนะครับ อย่าลืม ซื้อเลขของราศีตัวเองเนี่ยติดเอาไว้หน่อยนะครับ เลขวันเกิดตัวเอง เลขราศีตัวเองนะครับสำหรับรอบที่แล้วเนี่ย เลขวันเกิดเนี่ยเข้าไปสามวันเกิดเลยนะเข้าไปสามวันเกิดเลยนะครับทั้งคนที่จัดอันดับเอาไว้และไม่ถูกจัดอันดับไว้นะ ส่วนเลขราศีเข้าเป็นหนึ่งราศีนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเลขยามนำโชคนะที่เข้าสามหนึ่งนะแล้วก็ เลขดาวเด่นจากราศีนะครับที่เข้าไปนะนั่นเป็นส่วนของคราวที่แล้วเนาะอ่าคราวนี้เนี่ยเช่นเคยนะครับเลขเด่นดาวดีสิบสองราศีประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมฮะสองห้าหกเจ็ดนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับเรื่องของสมาชิกนะสมาชิกเนี่ยมีสมาชิก YouTube เดือนละหนึ่งร้อยท่านสามารถสมัครกับทาง YouTube ได้เลยนะครับก็จะมีคำว่าสมัครสมาชิกเนี่ยอยู่ใต้คลิปนะ แล้วก็ สมาชิกตลอดชีพนะเป็นสมาชิกกลุ่มตัวเลขชื่อว่าเฮฮาภาษาเลขตลอดชีพเนี่ยจ่ายห้าร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับเป็นการแอดไลน์มาแล้วก็โอนจ่ายกับหมอแมนเองแล้วหมอแมนจะส่งคำเชิญเพื่อเข้ากลุ่มไลน์ให้นะครับอันนี้ไปที่ไลน์แล้วนะอ่าอันนี้ไอเดือนละร้อยเนี่ยจากกับ YouTube นะไอห้าห้าห้าเนี่ย ทางไลน์ตลอดชีพ มีวอลเปเปอร์ให้สี่ชุดนะครับแล้วก็ ถ้าใครบอกว่าขอเข้ากลุ่มฟรีก่อนอ่าเข้ากลุ่มฟรีก็แอดไลน์มา อ่าแจ้งว่าขอเข้ากลุ่มฟรีนะครับเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้สมัครอ่ามีลิงก์สมัครนะครับอ่าต้องสมัครเข้าอ่าแต่เข้าไปแล้วก็ปลอดภัยทุกทุกอย่างปลอดภัยครับไม่มีเอ่อลวงหลอกอะไรทั้งสิ้นนะ <laughs> ก็สมัครเข้าไปนะครับก็มีให้สมัครเข้าไปก็นะลองทักกันเข้ามาดูนะครับ เอาละครับเข้าสู่เนื้อหาของเรานะเลขเด่นดาวดีสิบสองราศีนะครับประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับวันนี้เดี๋ยวจับลูกปิงปองกันอ่ากลับมาจับลูกปิงปองกันได้แล้ว <laughs> นะครับมาเริ่มเลยนะครับศูนย์ถึงสิบเอ็ดนะครับ จับหมายเลขแรกได้หมายเลขแปดนะครับนี่หมายเลขแปดนะหมายเลขแปดนี่ก็ราศีและลัคนาราศีธนูนะครับธนูนะธนูทูนะนะครับอ่าก็ต้องบอกว่าธนูเนี่ยสื่อนำโชคของคุณนะครับให้พิจารณาจากอ่ายอด ของสินเชื่อต่างๆนะครับนะที่อยู่ในเอกสารสินเชื่อเนาะใบแจ้งหนี้ต่างๆนั่นแหละแต่ว่าเน้นว่าเป็นสินเชื่อที่แบบ สินเชื่อที่ชิ้นใหญ่นิดนึงนะครับ <laughs> ผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่อะไรแบบนี้เนาะให้พิจารณาตรงนั้นนะครับสำหรับราศีธนูนะครับยอดสินเชื่อต่างๆนะเอาแค่นี้พอว่าหมอแมนเชื่อว่า แทบจะทุกๆบ้านเนาะก็จะมีเรื่องของใบแจ้งหนี้หรือว่ายอดสินเชื่ออะไรอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดท่านไม่มีสินเชื่อนะปลดหนี้หมดทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรที่เป็นสินเชื่อแล้วนะครับก็เอาพวกบิลค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมาซื้อก็ได้ เพราะว่ามันถือว่าเหมือนเป็นใบแจ้งหนี้อ่ะเหมือนเราเป็นหนี้ทุกเดือนอยู่แล้วเนาะเออเราใช้ไปก่อนเราจ่ายทีหลังเหมือนเป็นหนี้ทุกเดือนนะครับเพราะนั้นเอาใบแจ้งหนี้นะครับเอายอดในใบแจ้งหนี้นั้นนะ มาลุ้นมาเสี่ยงโชคได้สำหรับราศีธนู นะครับเคล็ดลับเสริมดวงอย่างแรกทำเกี่ยวกับแสงสว่างอย่างที่สองทำเกี่ยวกับอาหารการกินเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีธนูได้แก่หนึ่งหกสองนะครับหนึ่งหกสองสีนำโชคก็เน้นสีฟ้าและสีขาวนะครับ ต่อมาครับ หมายเลขสิบเอ็ดครับราศีและลัคนาราศีมีนนะครับ มีนเนี่ยสื่อนำโชคของคุณนะอย่างแรกนะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะเป็นราศีที่มีสิ่งลี้ลับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับดวงชะตามีสิทธิ์ได้โชคทางไกลมีสิทธิ์ได้โชคจากต่างประเทศมีสิทธิ์ได้โชคนะจากสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นความฝันนะฝันแม่นเซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นนะครับพูดง่ายว่ามีสิทธิ์ที่จะได้รับโชคนะจากสิ่งลี้ลับทั้งหมดทั้งปวงเลยนะครับเคล็ดลับเสริมดวงอย่างแรกเนี่ยก็คือทำบุญล้างป่าช้านะทำบุญล้างป่าช้าสองก็คือทำบุญโลงศพผ้าขาวห่อศพทำบุญเกี่ยวกับเมรุเผาศพนะน้ำมันเผาศพอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวิปัสสนากรรมฐานนะครับถือศีลปฏิบัติธรรมไปเลยนะครับ เลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีมีนได้แก่สี่แปดเก้านะสี่แปดเก้าสีนำโชคเน้นสีเขียวสีดำและสีส้มนะครับ ต่อมาครับ ได้หมายเลขศูนย์ครับราศีและลัคนาราศีเมษเมษเนี่ยนะครับสื่อนำโชคของคุณนะฮะก็อยู่ที่ที่อยู่อาศัยนะครับหรือว่ายวดยานพาหนะนั่นเองนะครับเพราะว่ามีดาวอาทิตย์ แล้วก็ดาวจันทร์เนี่ยนะสัมพันธ์ดีกับดวงชะตา นะครับก็ใครอยู่บ้านซื้อบ้านเช่ายวดยานจะเป็นยานพาหนะสี่ล้อนะสองล้อสามล้ออะไรก็ตามที่มันมีเลขทะเบียนสามารถที่จะนำมาลุ้นมาเสี่ยงได้นะครับเคล็ดลับเสริมดวงอย่างแรกทำเกี่ยวกับน้ำน้ำดื่มบริสุทธิ์นะสิบห้าขวดหรือสิบห้าแพ็คอย่างที่สองทำบุญเกี่ยวกับของมีคมทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นใบมีดโกนที่พระสงฆ์ใช้ปลงผมเข็มฉีดยามีดผ่าตัดได้ทั้งหมดนะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีเมษได้แก่หกสองเจ็ดนะฮะหกสองเจ็ด สีนำโชคเน้นฟ้าขาวแล้วก็ม่วงครับ ต่อมาครับหมายเลขหกครับราศีและลัคนาราศีตุลนะครับ ราศีตุลครับสื่อนำโชค สื่อนำโชคราศีตุลพิจารณาจากคู่ครองคนรักและเพศตรงข้าม ต้องอย่างนี้คู่ครองคนรักและเพศตรงข้าม ตอนนี้คุณอาจจะมี เหตุทะเลาะเบาะแว้งนะ ลิ้นกับฟันน่ะนะบางทีมันก็ ขบกันอยู่ตลอด มีเรื่องให้ วิวาทะกันตลอดมีเรื่องให้ขัดแย้งกันตลอดบางคนทะเลาะกับแฟนเป็น เป็นเขาเรียกว่า เป็นเหมือนกับ มื้ออาหารเลย <laughs> นะเออว่า ดาวคู่ครองเป็นเกษตราธิบดีอยู่แต่ว่ามีดาวเสาร์นะครับนะควบคุมอยู่ <laughs> มันก็เกิดการกระทบกระทั่งกันอยู่เสมอ นะครับนี่คือราศีตุลนะฮะ คราวนี้เนี่ยนะคู่ครองเพศตรงข้ามคือไม่ว่าจะแต่งงานแล้วหรือไม่ได้แต่งงานคุณก็ลองพิจารณานะเลขจากคู่ครองเพศตรงข้ามได้เลยนะครับราศีตุลนะครับเคล็ดลับเสริมดวงอย่างแรกทำเกี่ยวกับน้ำน้ำดื่มสิบห้าขวดสิบห้าแพ็คอย่างที่สองทำบุญเกี่ยวของมีคมนะครับมีดผ่าตัดเข็มฉีดยาใบมีดโกนขนนกที่พระสงฆ์ใช้ปลงผมนะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีตุลได้แก่สามสองเจ็ดนะครับสามสองเจ็ดสี่น้ำโชคเน้นสีขาวและสีม่วงนะครับ นะฮะก็ไปกันเรื่อยๆครับนะคลิปก็อาจจะไม่ได้ยาวว่านะ อาการ กระแอมไอนะยังมีอยู่นะครับ อ่าได้หมายเลขสองครับหมายเลขสองคือราศีและลัคนาราศีมิถุนนะครับ <coughs> ราศีมิถุน สื่อนำโชคของคุณครับนะพิจารณาจากบุตรบริวารนะครับบุตรบริวารหรือว่าสัตว์เลี้ยง นะครับแล้วก็มีโชคจากการเดินทางด้วยมิถุนเนี่ยนะการเดินทางให้โชคดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ แปลว่าการเดินทางแปลว่าญาติพี่น้องแปลว่าเพื่อนฝูงนะครับทับลัคนาราศีเป็นราชาโชคเพราะนั้นนะมีสิทธิ์ที่จะได้โชคจากสิ่งเหล่านี้ที่หมอแมนพูดมาเลยทั้งหมดเลย นะครับมิถุนนะฮะก็ บางทีเนี่ยอยู่กับที่อาจจะไม่เด่นแต่ถ้าเกิดได้เดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อไปทำงานนะครับระยะใกล้ระยะไกลมีโอกาสที่จะไปไขว่คว้าหาโชคลาภได้จากการเดินทางทั้งสิ้นเลยนะครับเคล็ดลับเสริมดวงครับมิถุนอย่างแรกทำเกี่ยวกับแสงสว่าง จะเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้ทำบุญเกี่ยวหลอดไฟก็ได้แสงสว่างทุกอย่าง อย่างที่สองคือ อาหารการกินเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มครับสามารถที่ทำได้นะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีมิถุนได้แก่ หนึ่งหกสี่นะหนึ่งหกสี่สีนี้สีนำโชคนะครับเน้นสีฟ้าและสีเขียวนะครับ ได้หมายเลขสิบนะหมายเลขสิบนี่คือราศีและลัคนาราศีกุมนะฮะ กุมนะครับสื่อนำโชคของคุณพิจารณาจากของที่ชำรุดเสียหายนะครับของที่ชำรุดเสียหาย แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือพิจารณาจากคนรักเก่านะครับคุณจะ มีคอนแทคเขาหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับคนรักเก่าลองดูลองพิจารณาลองนึกย้อนนะครับความจำสักนิดหนึ่งย้อนอดีตสักนิดหนึ่ง คือถ้าเกิดคุณไม่มีคนรักเก่าเนี่ยคุณมีคนรักที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยคุณอาจจะพิจารณาว่าต้องเป็นคนรักที่คุณไม่ได้แต่งงานกันหรือไม่ได้จดทะเบียนกันอยู่กันเหมือนไม่อยู่อะไรเงี้ยนะครับต้องมีตำหนิเล็กๆน้อยๆหรือเป็นคู่ที่มีตำหนินะอ่ามีลูกเคยมีลูกแล้วเคยมีแฟนมาแล้วอะไรเงี้ยนะถึงจะเข้าเกณฑ์นะครับอันนี้ก็คืออ่า ราศีกุมนะครับที่เข้าเกณฑ์นะของที่ชำรุดเสียหายหรือคนรักเก่านะครับเคล็ดลับเสริมดวงนะอย่างแรกก็เกี่ยวกับน้ำดื่มนะสิบห้าขวดหรือสิบห้าแพ็คอย่างที่สองคือของมีคมทุกประเภทเลยนะครับมีดผ่าตัดเข็มฉีดยาใบมีดโกนขนนกที่พระสงฆ์ใช้ปลงผมนะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีกุมได้แก่หนึ่งหกเจ็ดนะฮะหนึ่งหกเจ็ดสีนำโชคเน้นสีฟ้าและสีม่วงนะครับ ต่อมาครับ ได้หมายเลขเก้านะนี่หมายเลขเก้า เก้านี่นะราศีและลัคนาราศีมังกรนะครับมังกรครับ สื่อนำโชคของคุณนะครับอย่างแรกโชคทางไกลมีโอกาสได้โชคทางไกลโชคจากต่างประเทศนะ แล้วก็ โชคจากใบแจ้งหนี้ต่างๆใบแจ้งหนี้เนี่ยได้หมด ผ่อนบ้านผ่อนรถค่าน้ำค่าไฟนะครับแล้วก็ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะการมูเตลูต่างๆพิธีกรรมต่างๆนะหรือแม้กระทั่ง สิ่งลี้ลับนะสิ่งที่มองไม่เห็นบางทีอาจจะมีใครมาเข้าฝันแล้วบอกเลขก็ได้ นะครับ เคล็ดลับเสริมดวงนะอย่างแรกก็คือ ระฆังนะครับระฆังเพลกระดิ่งเงินกระดิ่งทองอย่างที่สองวิปัสสนากรรมฐานหรือปฏิบัติธรรมครับ นะ เลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีมังกรได้แก่แปดสี่เก้านะครับแปดสี่เก้าสีนำโชคเน้นสีดำสีเขียวและสีส้มนะครับ ต่อมาครับหมายเลขเจ็ดครับราศีและลัคนาราศีพิจิกครับพิจิกครับแมงป่องนะ เลขบัญชีธนาคาร สื่อนำโชคคุณนะเลขบัญชีธนาคาร รหัส เอ ที เอ็ม นะรหัส เอ ที เอ็ม เลขบัญชีธนาคารและบุตรบริวารให้โชค นะครับซื้ออายุลูกก็ได้ หรือว่าเลขประจำตัวของบุตรนะ อะไรก็ตามเกี่ยวกับบุตรบริวารเนี่ยนะนำโชคได้นะครับ เคล็ดลับเสริมดวงนะอย่างแรกก็ทำสังฆทานยา นะทำบุญเกี่ยวความเป็นความตายทำบุญลงศพนะพระขาวห่อศพทำบุญที่ศพไม่มีญาตินะครับแล้วก็สุดท้ายคือวิปัสสนากรรมฐานถือศีลปฏิบัติธรรมไปเลยนะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีพิจิกได้แก่ศูนย์ ห้า เก้านะครับศูนย์ ห้า เก้าสีนำโชคได้สีขาวสีเหลืองและสีส้ม ต่อมาครับได้หมายเลขห้าครับราศีและลัคนาราศีกันนะครับ ราศีกันนี่ สื่อนำโชคนะให้พิจารณาจากใบแจ้งหนี้ก่อนใบแจ้งหนี้ที่บ้านที่อะไรที่มันเพิ่งมาเนี่ยใกล้วันสลากออกหน่อยนะครับค่าน้ำค่าไฟก็ได้เป็นใบแจ้งหนี้นะหรือว่าค่างวดบ้านค่างวดรถเนี่ยได้หมด นะครับจุดที่สองคือใบสั่งนะถ้าคุณเดินทางถูกไปถูกล็อกล้อไปถูกแบบถ่ายรูปส่งเป็นใบสั่งมาขับรถเร็วบ้างเหยียบเส้นบ้างอะไรเงี้ย ได้ใบสั่งมาอะไรก็ตามนะครับใบสั่งหรือใบร้องเรียนอะไรต่างๆเนี่ยใบโนติสเนี่ยเขาเรียกใบโนติสนะใบร้องเรียนร้องเรียนจากเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยเออร้องเรียนจากนู่นนี่นั่นสำนักงานต่างๆเอาตัวเลขที่อยู่ในเอกสารนั้น มาลุ้นมาเสี่ยงดูได้นะครับ ก็จะเป็นทุกขลาภหรือว่าลาภจากความทุกข์อย่างนี้นะฮะเคล็ดลับเสริมดวงนะอย่างแรกก็ระฆังเงินระฆังทองระฆังเพลอย่างที่สองเนี่ยทำบุญล้างป่าช้าทำบุญให้กับ ศพไม่มีญาตินะครับทำบุญให้ความเป็นความตายทำบุญลงศพอะไรอย่างนี้ได้หมด นะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีกันได้แก่ ห้า แปด เก้านะห้า แปด เก้าสีนำโชคเน้นสีเหลืองสีดำและสีส้มเลยครับ ต่อมาครับ ได้หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งราศีและลัคนาราศีพฤษภนะครับ พฤษภเจ้าวัวกระทิงพฤษภเนี่ยนะสื่อนำโชคของคุณมาจากการเจ็บป่วยก่อน พฤษภเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ได้โชคจากการเจ็บป่วยนะเป็นพวกบิลค่ายานะบิลค่ารักษาพยาบาลต่างๆแล้วก็เกณฑ์แบบมีโชคทางไกลนะมีโชคจากการเดินทางต่างๆถ้าคุณเดินทางไปพักผ่อนไปเที่ยวนะครับหรือว่าไปทำงานอะไรต่างๆให้พิจารณาเลขนะจากการเดินทางนั้นจะเป็นเลขที่ห้องก็ได้จะเป็นเลขทะเบียนรถที่ใช้เดินทางก็ได้ นะครับนะราศีพฤษภนะลองดูนะเคล็ดลับเสริมดวงนะเน้นทำอย่างเดียวสังฆทานยานะครับสังฆทานยาอ่ะอย่างหนึ่งก็แล้วกันก็คืออ่าคือทำบุญด้วยยารักษาโรคนะหรือไม่ก็ไปทำบุญให้กับโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะครับ นะก็ลองดูครับสำหรับพฤษภเลขนำโชคครับสามหมายเลขได้แก่ ห้า สี่ ศูนย์นะพฤษภนะห้า สี่ ศูนย์ สีนำโชคเน้นสีเหลืองสีเขียวและสีขาวนะครับ ต่อมาครับได้หมายเลขสี่นะนี่หมายเลขสี่ หมายเลขสี่เนี่ยราศีลัคนาราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์ครับ สื่อนำโชคนะอย่างแรกดูที่ตัวเองก่อนนะอายุตัวเองนะวันเกิดตัวเองเดือนเกิดปีเกิดเนี่ยเอามาซื้อนะครับนะเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งสิบเอ็ดเขาเรียกตนุลาภะนะครับ จุดที่สองก็คือญาติพี่น้องนะฮะ ญาติพี่น้อง หรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงก็ได้นะครับแต่เน้นว่าอาจจะต้องถ้ามีการเดินทางเข้ามาด้วยก็จะสมรูปดวงนะครับเพราะว่าจุดที่สามราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสได้โชคจากการเดินทางนะครับมันมีเยอะมากนะครับจะเป็นเลขทะเบียนรถที่ใช้เดินทางตั๋วเครื่องบินตั๋วรถไฟอะไรพวกนี้นะครับ เลขที่เกี่ยวกับการเดินทาง ในระยะอันใกล้นี้ นะครับนำโชคให้คุณได้ เนาะสำหรับราศีแล้วก็ลัคนาราศี สิงห์นะครับนะฮะเคล็ดลับเสริมดวงนะอย่างแรกก็คือทำบุญเกี่ยวแสงสว่างนะครับเติมน้ำมันตะเกียงหรือทำด้วยหลอดไฟอย่างที่สองก็คือของกินเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม นะครับอย่างที่สามครับทำบุญให้กับคนแก่คนเฒ่าคนชรานะบ้านพักคนชรานะใช้ได้ นะเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีสิงห์ได้แก่ หนึ่งหกเจ็ดนะฮะหนึ่งหกเจ็ดสีนำโชคเน้นสีฟ้าและสีม่วงนะครับ ต่อมาครับ ลูกสุดท้ายก็คือ ข้างไหนดีเอาในข้างนี้ <laughs> หมายเลขสามครับหมายเลขสามคือราศีและลัคนาราศีกรกฎนะครับกรกฎเนี่ยสื่อนำโชคนะอย่างแรกก็คือการเดินทางเหมือนกันนะครับมีโอกาสได้โชคทางไกลมันไม่ใช่ทางไกลแค่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะ ต่างประเทศด้วยนะครับถ้าท่านแบบมีโอกาสเกี่ยวข้องกับต่างประเทศช่วงนี้ นะก็มีสิทธิ์ที่จะแบบเอาเลขตั๋วเครื่องบินเลขอะไรพวกนี้นะครับ นำมาลุ้นมาเสี่ยงได้นะครับหรือใครไม่ได้ไปต่างประเทศนะคุณก็ลองนะพิจารณานะครับ จากการเดินทางใกล้ๆนะครับก็เช่นอาจจะเป็นโชคจากรถยนต์ของเราที่ใช้เดินทางก็ได้นะครับเลขทางด่วนนู่นนี่นั่นได้หมดนะเออกรกฎนะครับมีเกณฑ์ได้โชคลาภต่างประเทศแล้วก็ อีกจุดหนึ่งคือยอดสินเชื่อต่างๆ <coughs> ยอดสินเชื่อต่างๆก็เป็นโชคเป็นลาภได้นะเพราะว่าพฤหัสอริลาภะนะครับ ยอดสินเชื่อต่างๆจากธนาคารนะเป็นโชคเป็นลาภได้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะก็ยังเป็นราศีที่มีโอกาสเหนือดวงนะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค สิ่งเร้นลับให้โชคนะครับมีโอกาสได้โชคจากสิ่งที่มันเหนือธรรมชาติมีอาจจะฝันแม่นนะเส้นดีลางสังหรณ์แม่นก็ได้นะครับ นี่คือกรกฎนะครับเคล็ดลับเสริมดวงนะก็คือนะระฆังเพลหรือว่ากระดิ่งเงินกระดิ่งทองนั่นเองนะครับ เลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีกรกฎได้แก่ ศูนย์สี่เก้า นะครับ ศูนย์สี่เก้า สีนำโชคกันสีขาวสีเขียวและสีส้มนะครับ เอาละครับเรียบร้อยนะครับนี่คือราศีสุดท้ายนะฮะก็ เลขเด่นดาวดีสิบสองราศีนะในวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ ก็เช่นเคยนะครับนะคลิปอาจจะไม่ได้ยาวมากก็เป็นประมาณนี้เอาข้อมูลมาบอกพี่ๆน้องๆกันอย่าลืมนะครับนะซื้อตัวเลขตัวเองติดเอาไว้ลองกลับไปด้วยกลับกลับให้มันครบหกกลับเนาะเราจะก็ได้หกเลขหกชุดแล้วเวลาไปเลือกซื้อเนี่ยบางทีมันมีชุดที่ไม่ได้ตรงกับที่ที่หมอแมนให้ไปแต่ว่าเป็นเลขเดียวกันสลับตำแหน่งกันได้นิดหน่อยก็คุณก็ซื้อใบนั้นนะครับ ขอให้โชคดีครับขอให้มีความสุขแล้วก็มีโชคลาภกันทุกท่านเลยเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ลาก่อนลาไปก่อน <laughs> วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ